เทวดากับชายตัดฟืน เทวดากับชายตัดฟืน ฮือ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 ชายตัดฟืนยืนทื่อฮือฮือร้องไห้ ตะลึงอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำขวานตกลงน้ำทำไงทำไง ซ้ายขวาละ ล่าละลัง พุก พุดลุกพุดนั่ง
ผออุดอ
ผุด ลุกผุดนั่งทำไงทำไง ขวานตกลงน้ำ ฉับพลันทันใดนั้นเอง ตริง ตริงตริงตริงแวบ วับแสงไฟ เทวดามาปรากฏร่าง ชายหนุ่มตาค้างนั่นใครนั่นใคร เทวดาถามว่าหนุ่มน้อยมานั่งเศร้าสร้อยเป็นเพราะเหตุใด ชายหนุ่ม กุมหัว ตอบว่า ก็ขวาน ของข้าตกน้ำหายไป เทวดาบอกว่านิ่งซะเดี๋ยวงมให้นะรอหน่อยได้ไหม เทวดากระโดดลงน้ำตุ๋มต่ำตุ๋มต่ำได้ขวานด้ามใหญ่ถามว่าขวานทองด้ามนี้ <laughs> ด้ามเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มส่ายหน้าทันทีไม่ใช่ด้ามนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ขวานทอง สวยมาก เทวดากระโดด ลงน้ำตุ๋มต่ำตุ๋มต่ำได้ขวานด้ามใหญ่ถามว่าขวานเงินด้ามนี้ ด้ามเดียวกับที่หายไปใช่ไหมชายหนุ่มส่ายหน้าทันทีไม่ใช่ด้ามนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ มีปลาด้วยแฮะ เทวดากระโดดลงน้ำตุ๋มต่ำตุ๋มต่ำได้ขวานด้ามใหญ่ถามว่าขวานเหล็กด้ามนี้ด้ามเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้าทันทีใช่แล้วด้ามนี้นี่แหละใช่ใช่ ซื่อสัตย์คิดดีคิดชอบเทวดา จึงมอบขวานทองเงินให้ อุ้ยมด ชายหนุ่มก้ม กราบเทวดา รีบกลับไปหาพ่อแม่ทันใด เล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟัง เพื่อนบ้านตาค้างแอบฟังตั้งใจ แป๊บแป๊บเทวดาแวบมา เอ่ยปากถามว่าพ่อหนุ่มเป็นไร เทวดากระโดดลงน้ำ ตุ๋มต่ำตุ๋มต่ำ ได้ขวานด้ามใหญ่ ถามว่าขวานทองด้ามนี้ ด้ามเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มละโมบโลภมากละล่ำละลัก ใช่แล้วใช่ใช่ เทวดาชี้หน้าหนุ่มน้อย หน่อยแน่ หน่อยหน่อยโกหกทำไม เจ้านี่ละโมบโลภมาก ขอให้จนยากต่อไปต่อไป พูดปุ๊บเทวดาหายปั๊บ ชายหนุ่มคอพับจ่อยไปจ่อยไป จบ
ป้าว่าหนูอาจจะอ่านข้ามหน้าไปหน้าหนึ่งไหม
หน้าไหนคะ
หลังจากที่มีเอ่อเขามาแอบฟังอ่ะ อ่านข้ามไหม
ไม่ได้อ่านข้ามค่ะ
พอเขามาแอบฟังแล้วเป็นไงคะลูก ก็ไปโยนลงน้ำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค โอเค เก่งมากลูก หนังสือนี้ได้มาวันไหนคะเนี่ย
วันนี้เลยค่ะ
เพิ่งได้มาวันนี้ใช่ไหมคะ เป็นเล่มเล่มแรกของเทอมนี้ใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค อ่านไปกี่รอบแล้วคะ อ่านกับพ่อแมนหนึ่งรอบ
อ่านกับป้าติ๋มสองรอบ
เหรอ ได้อ่านกับคุณครูไหมคะเนี่ย
ไม่ได้อ่านค่ะ
คุณครูไม่ได้อ่านเลยเหรอ ให้ให้เอากลับมาอ่านที่บ้านเอง
คุณ ครูหนิงอ่านให้ฟังอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อ้าดูหัวหอม
อือฮึอือฮึหัวหอมนอนไปแล้ว โอเค ขอบคุณเก่งมากค่ะ นี่ขออ่านเองเลยนะคะเนี่ย บอกว่าอยากอ่านหนังสือให้ป้าติ๋มวิดีโอเฉยๆลูก โอเค วันนี้วันที่สิบแปด สิบแปดอะไรเอ่ย ดีๆลูกสิบแปด
สิบแปดมิถุนา
เอ่อ กี่ขวบแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะค่ะ
ห้าขวบกี่เดือน งงเลยห้าขวบ
ไม่รู้อะค่ะ
มิถุนากรกฎาสิงหา สิบ สิบเดือน ห้าขวบสิบเดือน โอเค โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะลูก
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
โอเค